ก่อน แล้วทำไมราชครูไม่มาด้วย
พระองค์ท่านทานรีราชครูอยู่เจ้าค่ะ
ใช่
ก็เพราะว่ามันพูดมากจัดก้าวมองฉันเลยส่งมันไปเฝ้าประตูนรกแล้วเจ้าค่ะ
ข้าราชครูกูอย่างนั้นเหรอ เสด็จพี่อธิราช ราชครูเป็นครูของเราทั้งสอง เสด็จพี่ยังทำได้ลงเสด็จพี่ต้องการอะไรบอกกระหม่อมฉันมา
พี่ว่าสิ่งที่เจ้าต้องการ เจ้ารู้แก่ใจเจ้าดี วันนี้ ถ้าพี่ไม่ได้พันนารายกลับมา พี่ก็ไม่ยอมต้องแผ่นดิน
พันนารายเป็นเมียกระหม่อมฉัน กระหม่อมฉันมีลูกด้วยกันแล้ว แล้วจู่ๆจะมาขอเมียกระหม่อมฉัน ถ้ากระหม่อมฉันยกเมียให้กับคนอื่นกระหม่อมฉันก็คงไม่ใช่คนรักเสด็จพี่ขอกระหม่อมฉันได้ แต่กระหม่อมฉันให้ท่านพี่ไม่ได้หรอก
ให้เขาไม่ได้ วันนี้ส่วนตัวพานอะไร
พี่ ระวังตัว กระหม่อมฉันไทยนรงค์นั้นมาคงต่อรัก ถ้าจะ มาขอ หานหักไอ้เรื่องเมียรัก ไม่ให้ พันอะไร เขาเป็นผู้หญิง เขารักจริงไม่เปลี่ยน เขาไม่ ขอ หมุนเวียน ที่จะมาเปลี่ยน กันไทย ถ้าขออย่างอื่นแล้วจะยอมเสียแต่ไม่อยากยกเมียให้ใคร มึงอยากได้เมียมากมึงไม่ขอมันมาไอ้ที่ชมพู
ดูที่ว่าจะตกลงกันได้หรือไม่พี่น้อง
ยิ้มเนี่ย
ไม่กับน้องได้กับพี่ มันคนละที่คนละคน มันไม่ใช่เรื่องสับสน ไม่เห็นจะปนกันที่ไหน ถึงมันจะดัง จะพลอยจะมีรอยก็ไม่รู้ กูจะซักน้ำซักสบู่ แล้วจะนั่งกูสะจดไป กูจะนั่งซักน้ำออก ทั้งข้างนอกข้างใน
ฆ่ามัน
เอาครับตกลงกันไม่ได้ครับแม่ก็ต้องให้ลูกน้อง สู้กันก่อนครับโอ้โหมาให้หวาดเสียวเลยครับเอาเฮ้ย
ลงเนี่ย เดี๋ยวฟันให้ตั้งกระจายเลย
เอา
มา
เฮ้ย ระวังฟันโดนมือนะครับ ส่วนทางด้านพันนารายครับ ด้วยความเป็นห่วงพระมหาวีครับ บอกให้เหมามอเตอร์ไซค์ไปเอาจะได้ทัน ร้องลุกคลานเลยครับ
ไปเดี๋ยวกูเก็บของลูกน้องก่อน มึงมันไม่ต้องติดกิ๊บให้มันเรียบร้อยวะ
เอาไว้ก่อน
มา
ชมการแสดงกันไปเรื่อยครับ ไม่ต้องลงแรงก็สู้ไม่ได้แล้ว ใช่หรอก
เดี๋ยวมา
ที่จะให้โอกาสเจ้าอีกครั้งหนึ่ง แต่พี่รู้คำตอบของเจ้าดี
ปล่อยกู
ว่าหญิงพันธรายพี่คงไม่ได้เป็นแน่ แต่มีอยู่สิ่งหนึ่งที่พี่ยังไม่รู้ เจ้าได้พันธรายเป็นเชยชมจนสมใจปอง เวลาเจ้านอนเคียงข้าง เจ้าใช้แขนข้างใด โอบกอดพันธรายหญิงที่พี่รักมากที่สุด
เสด็จพี่อธิราช เสด็จพี่ลืมอะไรไปหรือเปล่า เราสองคนคือพี่น้องกัน แตกต่างกันก็แค่เพียงมารดาเท่านั้น เสด็จพี่ทำกระหม่อมฉันแบบนี้ได้ยังไง ถามกระหม่อมฉันว่าใช้แขนข้างไหน แขนขวา กระหม่อมฉันไว้จับดาบจับทวน ออกทำศึกทำสงคราม ปราบไอ้พวกคนชั่วคนเลว เยี่ยงมึงไงล่ะที่ครู ตบกูดิ แขนที่ไว้กอดเมีย กระหม่อมฉันใช้แขนซ้ายเอาไว้กอดเมียกระหม่อมฉันได้พันอะไร
ใช้แขนซ้ายเหรอ ตัดแขนซ้ายจนขาดไปน้อง อยู่เลยหวังจะเอาชีวิต หญิงที่มีนามว่าพันนารายณ์ที่พระองค์ต้องการนะออกมาแล้วครับ อาวุธที่อยู่ในมือของพระองค์ครับโยนทิ้งไปเลยครับ ในเรื่องลิเกเขารักผู้หญิงครับนอกเรื่องเขาชอบผู้ชาย
อ๋อ แกไม่ต้องเชียร์เข้ามา
<laughs>
ทำไมเสด็จพี่ถึงจะต้องทำร้าย หมายที่จะเอาชีวิตเสด็จพี่ชัยนรงค์ด้วย เสด็จพี่ทำได้ยังไงเพคะ เวลามันก็ผ่านไปหลายปีแล้ว แต่ทำไมเสด็จพี่ถึงไม่จำไม่สิ้นสักที
เจ้ากลับไป
เสด็จพี่มีหัวใจที่ป่าเถื่อนที่สุด ผิดกับเสด็จพี่ชัยนรงค์ ที่มีแต่ความรัก มีแต่ความดีงาม หม่อมฉันจึงมอบหัวใจ ให้กับเสด็จพี่ชัยนรงค์เป็นผู้เดียว ส่วนเสด็จพี่อธิราชนั่นเหรอเพคะ ไม่เคยอยู่ในสายตาของหม่อมฉันแม้แต่น้อย ผมเกลียดเสด็จพี่
สายตาทั้งสองเจ้า มันเกลียดที่ปากคุณ
เจ้ากลับไป
ถ้าฉะนั้นทำอะไร ดวงตาทั้งสองของเจ้า ก็อย่าได้เห็นสิ่งที่สวยงามอีกต่อไปเลย
ฟักดวงตาทั้งสองราชวงศ์ราชธิดามาก็ ไม่ทันซะแล้วครับพี่น้อง
เอกราช
พระบิดาเสียขา พระมารดาเสียดวงตาครับ
นาย
มึงทำแม่กูทำไม อีดอกดิน ไอ้แม่เยอะ
เขาเป็นผู้ชายไปเรียกเขาอีดอกไม่ถูกต้องหนู
เฮ้ย
เอาแล้ว
อย่า
เรียกว่า
ไอ้หูปากไม่ได้ยินหรือไงกูด่ามึงอีดอกดินเลย
ดอกดินเหรอ
อย่าลูกกูขอเถอะ
เฮ้ย อย่านะ กูจะบอกอะไรให้มึงรู้นะ ลงมา กูนี่ไม่ดอกหรอก แต่ชื่อกูมันเสือกมีดอก อย่าไปเกี่ยวคุยมาก เก็บปากของมึงไว้กินนมไปอีกน้อย
ราชา มึงปล่อยลูกกูถ้าลูกกูโตเมื่อไหร่นะ
ด่ากูเหรอ
ไอ้ราชา
ฮะ
อย่า
ด่าใคร ฮะ
ไอ้ราช
ว่ายังไงเหรอ ฮะ อย่านะ หญิงน้อย จำหน้าสวยๆกูไว้ด้วย กูเนี่ยฟักตาแม่มึง ตัดแขนพ่อมึง ถ้าวันหนึ่งวันใดนะ มึงอยากทวงคืน กินให้เยอะ
ผมเหรอ
แล้วก็ตายไว้ เอาเลยกลับ
ห่วงลูกอะ เดี๋ยว
เด็กตัวนี้จะสู้ผู้ใหญ่ได้ครับตีซะจนหน้าแตกไปแล้วครับนี่ โอ้น่าสงสารครับพี่น้อง ชัยนรงค์เสียแสนครับ ชัยนารายณ์เสียดวงตา ขอบคุณครับสำหรับเจ้าของรางวัลครับที่มอบให้นะครับ
ผมมองหน้า หันอะไร ลงขาดต่อไหมเนี่ย
ที่ตอนรับรางวัลไม่ต้องทำแขนได้เลยหนู
ครับ
ขอบคุณครับ
ติดตรงไหนก็ได้ให้มันติดกับผมไปอ่ะ
ขอบคุณครับ
จะได้ตาแตก ผมมองหน้า หันอะไร พี่เสียแสงสาย น้องเสียตา ผมต้องพบ หมดค่า มาเสียทั้งตาทั้งแสง อะไร
เนื้อ ตัว กันทั้งผัว ทั้งเมีย อภิราชทำเสื่อมเสีย คิดแล้วเมีย ก็แทน เราต้องถูกเนรเทศออกจากเขตผมนคร จากอาภรณ์ ยี่ผู้ ที่นอน คู่ กันบนแท่น จากแผ่นดิน สิ้นดี ไปอย่างไม่มี จริง ของแดน
บอกแล้วว่าเจ้าอย่ามา
น่าสงสารครับน้อง
ผมก็อย่ามา
กันให้เป็นปึก เป็นแผ่น
อยู่ใกล้
นี่ครับ ทุกคนครับต้องเสียแขนเสียดวงตาครับ แม่นมอย่างเดียวครับเสียความรู้สึกครับที่ช่วยอะไรไม่ได้
ลูกพ่อ เจ้าต้องสัญญากับพ่อ ไม่ยามใดที่เจ้าเติบโตขึ้นมา เจ้าต้องช่วยพ่อและแม่ให้ได้แก้แค้นให้พ่อด้วย
ฉันสัญญาต่อหน้าดินฟ้าสุริยา ตราบใดที่ผมฉันโตขึ้นมา ผมฉันจะแก้แค้นแทนเสด็จพ่อและเสด็จแม่พี่ค่ะ
ไอ้น้อง ไอ้โรงพยาบาลการีอะไรนะมันต่อแขนได้ไหมพาไปต่อหน่อย
ต่อได้ไหมคะ
ได้ใช่ไหม
เดี๋ยวพาไป
อะไรลูก
ดีแล้วเสียแขนซะบ้างเราจะได้พักผ่อนบ้าง ชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง และสำหรับฉากต่อไปครับจะพาพี่น้อง พบกับ